นบ เรามีเรื่องต้องพูดกัน
อะไรครับ
คิดไงกับ Tesla
คิดยังไงกับ Tesla เหรอ
ผมว่าช่วงนี้ Tesla เนี่ยเป็นใครที่ต้องพูดกันว่ะ มันมันมันหนักข้ออะผมขอชวนวันเรื่องหนึ่งก่อนก็คือ
อืม
ขออนุญาตรบกวนทุกคนนะครับ ช่วยกันอย่างแรกสุด subscribe กันก่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของช่องยังไม่ subscribe ผมขอ ห้าหมื่น sub ภายในปีนี้นะครับ เพื่อทำให้เราพูดง่ายมีหน้ามีตามากยิ่งขึ้น ไปต่อรองกับค่ายรถต่างๆ ยังไงรบกวนขอกันนิดนึงนะครับผมใครยังไม่ subscribe ขอตรงนี้นิดนึงนะอ่ะผมเปิดประเด็นให้ก่อนเรื่องหนึ่งคือ
ครับ
มีคนถามว่า Cybertruck จะมาขายไทยไหม ไม่ขาย
ผมก็ว่าไม่ขายหรอก
ไม่ขาย มันหนีแต่ผมผมขอเล่าเรื่องหนึ่งว่าทำไม Tesla ช่วงนี้มันผีเข้าผีออกจังเลยอะซึ่งมันมีข้อน่าสังเกตเรื่องหนึ่งคือ รถรุ่นที่เราจะซื้อทุกวันนี้คือรถรุ่นที่ถูกพัฒนาในยุคตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด หรือก่อนหน้านั้นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Tesla Model S X Y สาม
อือฮึ
เนี่ย Sexy Series เนี่ยถูกทำก่อน
อืม
สองพันสิบเจ็ด หมดเลย ในเชิงของแพลตฟอร์มตัวถัง แต่รถรุ่นหลังจากนั้นไม่มีคันไหนออกมาสักอันเลยยกเว้น Cybertruck ซึ่ง Cybertruck เนี่ยเป็นยุคที่อีลอน
อืมอืมอืม
มัสก์เข้ามามีสิทธิ์ในการดูแลนู่นนี่นั่นเต็มตัวแล้ว
อ่าฮะครับ
คนรุ่นเก่าที่เคยดูแล Sexy Series อ่ะปัจจุบันไปตั้ง Lucid Motor แล้ว Cybertruck ที่มันไม่เข้ามาแถวนี้แน่ๆ หรือมีปัญหาในการเข้าในหลายๆตลาดอ่ะเพราะมันเป็นรถที่ทำแบบไม่สน regulation ประเทศไหนเลยอ่ะ
ใช่แล้วคือมันบิวโดยแบบว่าเป็นเทียบกับเอ่อกระบะ full size ก็ได้เนาะแล้วกระบะประเภทนี้มันไม่มีวิ่งอยู่ในไทยอยู่ละ
มันมีปัญหาถึงขั้นนี้อย่างยุโรปเนี้ยไปไม่ได้เพราะมาตรฐานความปลอดภัยไม่ได้
ครับ
มันแข็งไป คือชนแล้ว
<laughs> แข็งนะ
<laughs> ชนแล้วคนตุย มันไม่ได้อ่ะ เออ มันเหมือนเป็นรถที่คนอีลอน มัสก์ทำโดยที่ no สน no care คืออยากจะได้รถในฝันน่ะ
อ่าอ่าอ่าครับ
เหมือนดู Terminator มาแล้วบอกขอสักคันได้ไหมอ่ะ
พูดง่ายๆคือโชว์แสนยานุภาพ
แล้วมันก็ขายไม่ออก
เออ
นี่ไง ผมเลยรู้สึกว่าอนาคตของค่ายนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ เพราะว่ารถรุ่นที่ขายได้ทุกวันนี้ที่ทำให้ค่ายยังอยู่อ่ะ คือรถที่ตอนที่อีลอน มัสก์ยังไม่ยุ่งมากและยังมีสติ แต่พอเริ่มไม่มีสติ รถที่ได้ออกมาดันเป็นรถแบบเนี้ย แล้วหลังๆมาเนี้ย สิ่งที่ทำแต่ละเรื่องนะหนึ่งรถรุ่นใหม่ที่ออกคืออะไร เอารถรุ่นเดิมที่มีอยู่มาถอดมอเตอร์ออก แล้วก็บอกว่าเป็น rear wheel drive long range
อืม
เงี้ยอ่าหรือว่าเอารถรุ่นเดิมที่มีอยู่เอาผ้ามาปิดหลังคา แต่หลังคายังเป็นกระจกนะ
เอาผ้ามาปิดหลังคา
มันก็เลยกลายเป็น Model Y Standard ที่ลดลงมา ห้าพัน เหรียญ หรือโมเดลสามที่อะไรตัดสเปคออก ตัดนู่นตัดนี่ออก แล้วก็ออกมาเป็นโมเดลสาม Standard คือ
อืม
นวัตกรรมของ Tesla มันอยู่ตรงไหนอ่ะตอนเนี้ย
ไม่แต่ผมกลับมองว่าการที่เขาทำอย่างนั้นน่ะเพราะว่าเอ่อเขาต้องการให้เข้าถึงตลาดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมปะแบบ
แต่เราจะกังวลไงว่าเขายังจะออกรถรุ่นใหม่เป็นอยู่ไหมอ่ะเขายังจะออกนวัตกรรมใหม่ได้อยู่ไหมอ่ะในขณะที่อีลอน มัสก์ตอนนี้ดูไม่โฟกัสอะไรกับธุรกิจ Tesla
คือผมมองว่าอ่ะผมขอยืนการพอยนี้ก่อนว่า เอ่อเหมือนเขาอะรู้ตัวเองแล้วว่าตอนนี้เทคโนโลยีของเขาอะทันสมัยเพียงพอที่ให้ตลาดอะรู้สึกว่าต่อให้คนที่ไม่ได้มี Tesla อย่างผมอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ว้าวแล้วนะมันไม่จำเป็นต้องแบบมีอะไรเวอร์วังไปกว่านี้แล้วนอกจากว่าตอนนี้ทำเทคโนโลยีที่มีอยู่อะให้มันถึงจุดที่ว่าเฮ้ยมัน bug น้อยที่สุดอะมันสามารถขับเคลื่อนได้เองโดยที่แบบเราสามารถนั่งหลับนั่งทำงานในรถแล้วเราไม่รู้สึกอะไรในระหว่างที่รถขับเคลื่อนได้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแค่นี้มันก็เพียงพอสำหรับ user ทั่วไปอย่างเช่นผมละอ่าโดยที่ผมก็ไม่ได้คิดถึงว่าเฮ้ย
อื ม
Tesla ต้องมีนวัตกรรมต้นแบบมีแสนยานุภาพที่รู้สึกว่าแบบค่ายอื่นจะตามไม่ทันขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ายิ่งเขามีความแบบลดระดับอาจจะลดราคาลงมาลดสเปคบางอย่างเพื่อให้แบบเราเข้าถึงง่ายขึ้นอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนั้นแหละมันมันตอบโจทย์นะ
อ๋อเหมือนนกกำลังจะบอกเข้าใจถูกเปล่าว่าเราจะคิดกับ
ครับ
Tesla เหมือนค่ายปกติไม่ได้ สิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ไม่ใช่การออกรถรุ่นใหม่ๆมาให้เราซื้อเรื่อยๆ แต่เขากำลังพยายามทำไงก็ได้ให้ระบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เขาทำใส่ในรถอ่ะมันไปถึงมือผู้คนเยอะขึ้น
ใช่
เขาเลยไม่ได้โฟกัสกับการทำรถรุ่นใหม่ที่อาจจะแบบตัวถังหวือหวาหรือทรงหวือหวาแต่เน้นทำไงก็ได้ให้มันมีรถรุ่นที่ผู้คนเข้าถึงได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องออกรถรุ่นใหม่อะ
ใช่ครับ ใช่ คือผมอะมองว่า Tesla เอ่อกำลังทำสิ่งเดียวกับที่ทีมคุกทำ
คือ
คือ develop อ่าสิ่งที่มีอยู่แล้วอะดีขึ้นไปอีก ดีไป เรื่อยๆ
incremental change ค่อยๆเปลี่ยนทีละนิด
ใช่ใช่โดยที่ไม่จำเป็นต้อง break through อะไรทั้งสิ้น แต่ค่อยๆ improve ไปจนแบบว่าให้มันเข้าใกล้จุดที่ perfect ที่สุดอะอ่าอะไรประมาณนั้นอ่าไม่เปลี่ยน body
ไม่เปลี่ยน body แต่แต่เปลี่ยนทีละนิดในจุดที่ผู้บริโภคต้องการ ซึ่งเป็นผู้บริโภคเทสลาด้วยไม่ใช่ทุกคน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
อืมอืมอืม
คือ อาจารย์สุประเดชพูดไว้ว่าจริงๆแล้วเกมของ Tesla คือการขายซูเปอร์คอมพิวเตอร์
อ่า
ให้เราติดมือไว้ แล้วเอาเงินทุนที่ได้อะมาปลดล็อก self-driving
อ่า
เฮ้ยถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บอะการที่เขายังคงราคาคันละล้านขึ้นไปอยู่หมดอะก็อาจจะฟังดู
อ่าอ่าอ่า
make sense ก็ได้ เพราะเขาบอกว่าลดลงไปกว่านี้ปุ๊บอะจะทำให้ละคอมพิวเตอร์ต้องลดเกรดมันไม่ work แล้วพอเขาปลดล็อก
อืมอืมอืมครับ
self-driving ปุ๊บมันจะทำให้รถรุ่นล่างอะทำ self-driving ได้ไม่ดี
อืมอืมอืมครับ
อืมเพราะนั้นการซื้อ Tesla เหมือนการซื้อคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงมารอไว้
อ่าแล้วก็รอว่าเขาจะมีอัปเกรดอะไรมาให้อ่ะ
นี่คือสิ่งที่อาจารย์บอกนะผมบอกก่อนไม่ใช่คำพูดผมนะ
เหมือน เหมือนกับ Apple เลยที่บอกว่า Apple Intelligence อ่ะจะมาแล้วนะแต่ตอนเนี้ย <laughs> สองพันยี่สิบห้า แล้วเรายังต้องรอ Apple Intelligence เหมือนกันแต่ทุกอย่างทำมารอไว้แล้วนะสเปค iPhone สิบเจ็ดเอาจริงแค่ สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เพียงพอที่จะแบบรองรับกับ Apple Intelligence
อืม
ในแบบแทบจะครอบคลุมทุกฟีเจอร์ละเออซึ่งผมก็เลยคิดว่าเอ้ย
อืม
Tesla ก็น่าจะมา way นี้เหมือนกันแหละที่แบบว่า ตัวฮาร์ดแวร์ของเขาอะตัวรถของเขาอะอาจจะเป็นเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้กับรถเนี่ยเขาก็ทำมาน่าจะรองรับแล้วแหละเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยมันขาดแค่ว่าตัวซอฟต์แวร์หรือตัวอะไรที่จะมาควบคุมตรงนั้นอะ
การ train เอ ไอ
เออการ train เอ ไอ ของเขาอะซึ่ง
ที่ต้องรอเวลาอีกนิดนึงให้ระบบมันฉลาดกว่านี้
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วมันก็เลยทำให้อะตอนเนี้ยถ้าผมเป็น Tesla นะผมก็จะมองว่าเราอาจจะขายคนที่เป็นเฉพาะกลุ่มโอเคอาจจะเป็นแบบมีความอ่า innovative หน่อยๆหรือชอบเทคโนโลยีชอบความทันสมัยชอบความสะดวกสบาย
อืม
แต่ผมคิดว่าอนาคตอ่ะเขาจะ penetrate ไปให้มันไปแนวกว้างขึ้นนะ
ณวันที่ self-driving ได้แล้วเขาจะชนะทุกคน
ใช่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 เขาจะค่อยๆไปในแนวกว้างขึ้นอ่ะผมมองอย่างนั้น
อ่า เขาเน้นความแตกต่างในการแข่งขันคนละแบบกับจีนเลยล่ะ ถ้าสรุปคราวนี้ผมขอมาต่ออีกสักประเด็นหนึ่งก่อนที่เราจะสรุปกันก็คือ
ใช่ใช่
ประเด็นเรื่องการที่ Tesla ไม่อยู่ๆมาเลิกรับ service รถ Grey ที่ขายในไทยอ่ะ ผมว่าเรื่องนี้เราต้องคุยกันนะนี่คืออย่างหนึ่งที่ทำให้ผมไม่เชื่อมั่น
อืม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  อืมอืมอืม
เออ เหตุการณ์ก็คือตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าคนพวกเนี้ยที่ซื้อรถ
ครับ
Grey ในไทยอ่ะคือ Founder Edition เพราะคิดดูนะ คนที่ยอมจ่ายให้ Tesla คันละสามล้านห้าโดยที่ยังไม่รู้หมู่รู้จ่าเนี่ยต้องเป็นแฟนคลับ
อยากจะเป็นผู้นำ Trend ของจริงอ่ะแล้วกล้าทำอย่างเงี้ย
ต้องรักอีลอนมากเอาง่ายๆ
นะ <chuckles>
แล้วมีการเชิญคนพวกนี้มาทำ focus group เพื่อทำกลยุทธ์ในการเปิดตัวแบรนด์
อืมอืมครับ
แถมมีการเชิดชูในช่วงแรกด้วย มาเชิญร่วมอีเวนต์ต่างๆเลย แล้วก็ให้ service ปกติ
อื ม
แต่ตอนนี้อยู่ๆก็มาตัดสัมพันธ์ บอกว่าไม่ให้เข้าสู่แล้ว ไม่รับ service ผมว่าเรื่องนี้น่าคิด
อืม
คือค่ายอเมริกันก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เหมือนไบโพล่า มันไม่เหมือนญี่ปุ่นอะ
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ค่ายหรือมันเป็นที่เจ้าของ
ป้าเขาเผลอๆอีลอนไม่รู้หรือเปล่าอ่ะผมว่าแต่ว่ามันเป็นที่เขาเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ มันก็อาจจะสูงไปนิดนะแต่แต่ว่าเออมันก็น่าคิดว่า
เออเออเออ
ถ้าต้องการความมั่นคงมั่นใจแบบเชื่อถือได้เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกของคนซื้อ Tesla อ่ะก็จะมาลงมาที่ว่างั้น Tesla ไม่เหมาะกับใคร ผมว่าประเด็นแรกอ่ะเอาง่ายๆคุณชอบโตโยต้ามากไม่ต้องไม่ควรซื้อ Tesla เรื่องความมั่นคง
อืม
เรื่องความเชื่อถือได้ไว้ใจได้อะไรถูกก็ไม่ใช่อ่ะ
คือหมายถึงว่าจะใช้รถไปแล้วก็จะส่งต่อให้ลูกให้หลานอ่ะอาจจะไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น
อืมต้องการค่ายที่ไม่ทำให้คุณหวั่นไหวต้องมานั่งตามข่าวตลอดเวลาก็ไม่ใช่ Tesla
เออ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 
เพราะต้องตามข่าวอย่างใกล้ชิดรถคุณอาจจะลอยแพเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้
ใช่ อ่าอ่าอ่าครับ
ใครอีกที่ไม่เหมาะกับ Tesla
ผมว่าพื้นที่ห่างไกลมีความไม่เชิงทุรกันดารหรอกแต่ว่าแบบมันต้องใช้รถที่แบบสมบุกสมบันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออรถสันดาปหรือรถที่เป็นพวกแบบ พี พี วี รถกระบะอะไรพวกนั้นก็อาจจะยังตอบโจทย์อยู่สำหรับ target กลุ่มนั้นซึ่งมีเยอะในไทยนะ
ถึงแม้ว่า Tesla จะ remote service ได้แต่ถ้ามันเกิดปัญหาใหญ่ๆยังไงก็ต้องเข้ากรุงเทพหรือศูนย์ใหญ่อยู่ดีเนาะ
ใช่ครับใช่
เออมันก็จะไม่เหมาะกับคนที่มีรถแค่คันเดียวแล้วอยู่ไกล
ใช่ครับ ใช่
อ่าไฟฟ้าอาจจะไม่นิ่งเติมอีกเรื่องคือผมว่ามันไม่ใช่รถ mass อย่างแท้จริงอ่ะมันวางไว้ในเมืองไทยชัดเจนมากมันเป็นรถแฟนคลับคุณต้องเข้าใจว่าความสะดวกสบายในการใช้รถ อี วี ของ ของ Tesla คือคอนเซปต์ของการใช้ชีวิตแบบใหม่ Software First
อืมครับ
ตัวถังรถไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้คุณซื้อ คุณซื้อความสะดวกสบายจากการที่รถมัน self-driving ได้ มัน self-driving ได้ถึงขนาดนี้นะ มันยูเทิร์นให้เราได้อะคือแบบ
อืมอืมอืม
เฮ้ยโหดว่ะมันตัดสามเลนให้เราได้อะอันนี้คือสิ่งที่คุณอยากได้อะผมว่าผมอยู่ในตลาดนั้นนะ
อืม
ด้วยเหตุผลคือเราอาจจะทำงานเหนื่อย เราไม่อยากขับรถละเราอยากเอา activity การขับรถออกไปจากชีวิต
อืมอืมครับ
ผมว่าคนแบบนี้เหมาะ แต่คนที่ก็อยากได้แค่รถในราคาไม่แพง affordable เชื่อใจได้ ไม่ใช่ Tesla แล้วก็ชอบของที่หน้าตาใหม่ตลอด ไม่เข้าใจเรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์
อืมอืมอืมครับ
เรื่อยๆ ไม่ได้อินเรื่อง self driving car
ชอบของใหม่ตลอดชอบหน้าตาใหม่ๆตลอดเพราะหน้าตามันจะไม่ใหม่มันก็จะหน้าตาเหมือนเดิม
ชอบซ่อมเอง มันมันจะอยู่อย่างเงี้ย ผมว่ารุ่นเนี้ยจะอยู่อย่างน้อยอีก สาม ปี
<laughs> อ่าอ่าอ่าครับ
เออ แล้วก็ชอบซ่อมเอง ชอบ mod เอง แล้วมีการใช้งานรถยนต์ที่หลากหลาย ก็ไม่เหมาะผมว่ารถญี่ปุ่นก็ยังตอบโจทย์ได้มากกว่า ใน budget Tesla รวมทั้งหมดนะ เอาอย่างตอนนี้ผมดูโมเดล สาม Long Range บวกสี บวก self บวกตัว Enhanced Auto Pilot อี เอ พี ก็ล้านแปดโอ้ยล้านแปดนี่ซื้อรถจีน หนึ่ง คัน บวกรถญี่ปุ่น หนึ่ง คัน สอง คันจอดที่บ้านได้เลยอะถ้าคุณไม่อินน่ะคุณซื้อ สอง คัน คันหนึ่งจีน คันหนึ่งญี่ปุ่นน่ะชีวิตสนุกกว่า ตอนนี้รถจีนราคา หกเจ็ดแสนดีๆก็เยอะแยะ น้องมีอะไรเสริมไหมเรื่องว่าใครเหมาะไม่เหมาะ
เออ
Tesla
ผมอะมอง position Tesla มันเป็นรถพรีเมียมอะผมก็คิดว่าเขาน่าจะไม่แบบไม่ลดตัวลงมาเล่นตลาด mass ขนาดนั้นอะมันก็เลย
อันอันนี้ผมไม่เห็นด้วย ผมว่าในอเมริกาเขา mass ละ
แต่ในบ้านเราไง
อ๋อโอเค ผมว่านะวันที่เขาทำ self-driving อ่ะเขาจะเริ่มลงมา mass ขึ้น
อืมก็จะต้องใช้เวลาแล้วก็รอดูครับอ่ะผมก็ยังมองว่ามันเหมือน iPhone อะซึ่งตอนเนี้ยมันเหมือน iPhone รุ่นแรกๆอะความพรีเมียมอยู่ยังไม่ออกตัวที่แบบตัว iPhone รุ่นที่จับต้องง่ายออกมาแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วอะแต่อยาก maintain ในเรื่องของรายได้อะสุดท้ายเขาก็ต้องออกตัวที่มันเป็นแบบระดับต่ำลงมาอีกนิดนึงความพรีเมียมอยู่แต่จับต้องง่ายขึ้นอะไรเงี้ยป่ะ
ผมจะมองกลับกันผมแอบเห็นด้วยกับอาจารย์สุเดชตรงนี้ว่า ถ้าเขาทำ self-driving ได้เมื่อไหร่ สิ่งที่เขาจะทำคือ เขาจะออกรถมาขายในราคาเดิมนั่นแหละ แต่เขาจะบอกว่าแต่ฉันมีระบบสร้างรายได้จากรถให้เธอนะ เพราะฉะนั้นเธอซื้อรถมา ฉันไม่ได้ลดราคาให้เธอนักหรอก แต่เธอจะมีรถที่สร้างรายได้ให้เธอได้นะวันที่เธอไม่ขับมันจะกลายเป็นว่าเหมือนรถเป็นการลงทุนคนจะเข้าสู่ตลาดนี้ได้
อ่า เออเอออันเนี้ยน่าสนใจ
ง่ายมากขึ้นเยอะเลย
น่าสนใจมากครับอืม
มันคือเกมที่เขาจะเปลี่ยน คือในเมื่อเขารู้ว่าต้นทุนเขาลงมาสู้จีนไม่ได้ เขาเล่นเกมซอฟต์แวร์เลย
อืมอืมอืม
แต่กลับกันสิ่งที่น่ากลัวของ Tesla คือ มันจะคิดตังค่าซอฟต์แวร์ฉันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านี่สิ หรือมีการคิดค่า subscription ไหมในอนาคตณวันที่ซอฟต์แวร์เทพแล้วอันนี้ก็รอดูถ้ามาอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนเกมเลย
อืมอืม ผมว่าคิด เออเออเออ
ต่อให้คันเป็นล้านผมว่าคนก็สู้ ถ้ามันหาเงินได้
เออแบบว่า
แบบวิ่งแบบ autonomous นะ
มีขับเท่ๆแล้วแต่วันไหนที่แบบ <tsk> ไม่อยากขับละอยากปล่อยรถให้แบบมันไปหารายได้ก็เออน่าสนใจ
นะครับ ใช่ๆเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าระบบการในการชาร์จการทำซอฟต์แวร์ทำ system ต่างๆเนี่ยมันคิดต่างออกไปหมดเลยอะมันไม่ได้เน้นในการทำตัวถังรถให้ออกมาดีอะเน้นในการทำซอฟต์แวร์ให้คุณภาพชีวิตคุณดีจากการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่มีฮาร์ดแวร์รออยู่แล้วในรถ
อืมครับ ครับ
น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่มอง Tesla อยู่เราไม่กล้า ผม แชร์ความคิดเห็นมาจะเอาจริงๆมันเหมือนกับมีอาจารย์สุประเดชนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยคนหนึ่งอะเมื่อวานเพิ่งคุยกับแกเนาะ
อ่า ใช่
ก็เลยเอามารวบตึงให้ทุกคนฟังกันนะครับกับช่อง
ครับ
Car tea channel
ช่องที่อยากให้ทุกคนใช้รถอย่างคนรู้ทันนะครับ
รู้ทันอีลอน มัสก์